เห็ดหนังไก่เพียบเลยทุกคนแล้วดูขาสิ ขาวจั๊วะ เห็ดหนังไก่งามๆทุกคน ไหว <laughs> แตกหมดเลย ทุกคน มาติดกับดักเห็ดหนังไก่ไปไหนไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ แค่จอดรถลงมาดูเฉยๆนะคะเพราะว่าลุงนั่งรออยู่ในรถอะค่ะ โอ้ยคิดถึงไอกี้จังเลย ดูสิบลูเบอรี่ไอ เพียบเลย หืม ลูกเท่าตาควาย หืม ไอกี้ นู่นอะเต็มเลยอะ ดูดิ เพียบเลย โอ้ย เพียบเลย โอ้ อืม อืม สวัสดีทุกคนนะคะ มัดกับลุงมาป่าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดค่ะ หยุดเป็นไม่ได้นะคะ ไม่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียว <laughs> อยากมาป่า อยากมาเก็บเห็ดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ มาป่ากันอีกแล้ว วันหยุดก็มาป่า ก็หาเวลาออกมาสักวันละชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ สนุกดีนะคะ มาป่าทีไรก็ จะได้คลิปได้เห็ดไปฝากเพื่อนๆ ได้คลิปได้เห็ดมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เดินลงมาด้านล่างตรงนี้ ให้เกรง มีเห็ดเอ่อไอ้นี่เกิดนะทุกคน พวกเห็ดดินเห็ดอะไรเงี้ยค่ะเกิด แต่ยังมองไม่เห็นเห็ดที่เราต้องการจะเก็บเลยนะ มันจะมีเห็ดปวกนะคะ เห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่งเนาะ เดี๋ยวมาจะต้องถามเพื่อนๆเขา ว่าเขากินไหมนะคะ เพราะว่ามัด กินเห็ดปวกแล้วมัดรู้สึกคันลิ้นก็เลยไม่ค่อยกินนะคะ ไม่ค่อยกิน อุ้ย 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 เจอเห็ดผึ้งหวานหนึ่งดอกทุกคน เห็ดผึ้งหวานหนึ่งดอก เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าดอกนี้รอดหรือเปล่า เออเดี๋ยวคันตะเรลแหละ โอเค เห็ดผึ้งหวานดอกแก่ๆ ก็ เราเพิ่งมาจอดกันนะคะ ขับรถมาประมาณ เอ่อ น่าจะประมาณเกือบเกือบสิบโลได้ละนะ ได้ขาจ้ะ อันนี้ที่เก็บไปแล้ว ก็คือ เอ่อ เห็ด เห็ด เห็ดหนังไก่อ่อนๆนะ ลุงเรียกเราว่าเจอเห็ดนะ มัดก็เจอหนึ่งดอก เก็บตัวนี้ไปก่อนนะคะ หนึ่งดอกนะ อุ้ย สวยมาก สวยมากเลย เกือบลืมตรงนี้ เกือบลืมดูตรงนี้ มีหนึ่งดอกค่ะ หวาน สวยมากเลย กลิงฮิตตะคันยูอ่ะนกซอ เห็ดผึ้งขาลายหนึ่งดอก โอเค Är det här vid, bredvid vägen då?
ให้ออกสกลิง สวยเชียว สวยเชียว สวยมาก อืม ดอกใหญ่มากค่ะทุกคน นี่ไงแม่ ว้ายผึ้งหวานดอกเบลอเลย โอ้โห ดอกแม่แล้วเนี่ย ยังเหลือไหมเนาะว้ายขาไม่เหลือแล้วนะ ตั้งกล้องอย่างดี ตั้งกล้องอย่างดีเลย ตรงนี้ล่ะเหลือไหม ฮึบ โอ้ยไม่เหลือแล้ว อ๋อได้แฮคันยูอน ผึ้งหวานจ้ะทุกคน ก็มาลุ้นกันเหมือนเดิม ว่าน้องยังเหลือไหม ว้าว ขาแข็งจ้ะ แต่หมวกเห็ดนี่แก่แล้วนะ ทุกคนมองเห็นเหลืองๆนั่นคือใบไม้นะ นี่มาเจอกลุ่มเห็ดหนึ่งกลุ่มที่เขามีความ เริ่มแก่แล้วนะ ก็ก็พอได้อยู่นะคะตรงนี้ เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะคะ โอ้ดอกที่ว่าเขาแบบแก่ๆเนี่ยเขาจะมีตัวอะไรไม่รู้อะค่ะเจาะข้างในนะเป็น เป็นเป็นเหมือนไส้เดือนนะคะเป็นเหมือนไส้เดือนเนาะ เขาจะเข้าเอาตัวเองเข้าไปฝังอยู่ในดอกเลยอะ บางทีนี่ผ่าออกมามันจะเป็นเหมือนตัวไส้เดือนอะอยู่ข้างในอะค่ะ สำหรับเจ้าเห็ดเหลืองนะ ไม่ใช่หนอนแต่เป็นตัวอะไรไม่รู้อะ เหมือนไส้เดือนนะ เป็นเห็ดน่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะคะเห็ดพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเก็บกองก่อนนะคะเดี๋ยว ค่อย ค่อยดูอีกทีนึง โอ้ดอกแก่มากเลยดอกนี้ อืม เหลืองสวยเชียวอันนี้คือน่าจะดอกเดียวหรือเปล่าเนี่ย ดอกใหญ่ สองดอก คือแบบว่าเขาแก่มากแล้วนะ เนี่ย แก่มาก อืม เจอแต่เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองงามๆทุกคน วันนี้ทำซุปเห็ดให้ลุงกินดีใจลุงกินเห็ดด้วยวันนี้ ลุงกินซุปเห็ดนะคะ <laughs> กับขนมปัง เป็นแบบ เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษาสวีเดนเขาว่า förrätt อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเมนูก่อนอาหารหลักอะค่ะ
Ja, var det? Och här.
อืม ตรงนี้นิดหน่อย ดอกกำลังงามทุกคน งามมากเลย <coughs> อ่อย อืมกรอบเชียว อุ๊ย
Och så har det här också sen.
อ่าฮะ ลุงบอกว่ามีอยู่ข้างหลังด้วย อืม Kan du plocka då, Klingen?
Ska jag plocka?
Ja. <laughs> En då? Två stycken.
Två.
Tack. Mm.
Jag är gammal och torr, va?
อยากได้เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ จะดูว่าน้องเขาสวยไหม ฮึบอ่า โอ้โห สวยมาก Jättefina ลุง ว้าว โอ้ยสวยสวยสวย สวยมากเลยทุกคน เป็นเห็ดเกิดใหม่นะคะ เห็ดเกิดใหม่สวยมาก <laughs> ดูดิ สวยงาม นี่ สวย ว่าจะถ่ายรูปแต่แสงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ดูขาดิ ขาสวยมาก เนี่ย แสงไม่ค่อยสวยเลย นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ฮึบ นี่ เอ้า นู่นอีก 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 อันนี้น่าจะเป็นดอกพ่อดอกแม่เขาแล้วนะ เนี่ย ดอกใหญ่มาก โอ้โห สวยมากเลยทุกคน สวยมากเลย Jag hittar här också. Oj, lite ตัวอะไรมาใช้ขาเห็ด เป็นโพรงเชียว Okej, vad bra.
อืมบางทีเราก็ไม่อยากดึงเจ้ามอสมันขึ้นมานะทำให้เขาแบบเสียหายนะ ว้า Oj, Kling, jag tror jag hittade det också. Kling. Eh, den, den där. Kling.
Ja.
Kan du gå och kolla där jag såg någon grön blad eller?
Mm.
โอ้ย ขาด <laughs> ขาแน่นเชียว ดอกใหญ่ขาใหญ่มาก อืม นี่ดูตะกร้าเห็ดดิ สวยงามมากเลยวันนี้ อืม
Så har det här också sen.
อ่า ฮะ
Det där uppe har det också.
โอเค อืม Tacklingen. Så gullig man. Chip. Oj, vad fin. Växa fin.
Mm.
นี้สวยมาก ดูดิ อ้าวเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองยังมีอยู่เยอะเลยอ่ะ Hackspeckling.
Här var vi. Plocka.
Tidigare.
Ja, när vi, innan vi gick ju så här. Sen tillbaka.
Aha. Men vi missade här. <laughs> เราเดินวนไปวนมากลับมาที่เดิมทุกคน เราแบบ เอ้ย คุ้นๆทางว่า เอ๊ะ เหมือนเราเคยเดินผ่านมาแล้วอะ ตลกดี เราเดินผ่านมาแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันเจอทางข้างในป่านะ เพราะเป็นทางที่เราเดินผ่านมาแล้วนี่เอง อืม พอเดินวนไปวนมาแล้วมันเห็นเห็ดมันก็เดินต่อ ทำให้เราแบบ เดินวนกลับมาที่เดิมอ่ะทุกคน <laughs> ลุงก็เลยแซวว่า แล้วทางที่เราจอดรถตรงไหนลุงแกล้งถาม <laughs> อันนี้ไม่ได้ละ นกหัวขวานเขากำลังเจาะไม้นะ ปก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  นี่อีกนิดนึงค่ะทุกคน อีกนิดนึง อยู่ไม่ไกลทางแล้วนะ ได้ยินเสียงรถอยู่ วันนี้เก็บเห็ดกับลุงสนุกมากเลย สนุกแบบชิลๆแบบเดินสบายๆกันในป่า <laughs> เพราะว่าวันนี้อากาศ ค่อนข้างอบอ้าวนะคะ แล้วป่านี้เนาะไม่มีน้องยุงนะคะ น้องยุงน้อยมาก สบายๆชิลๆได้เห็ดเต็มตะกร้าแล้ว Ja, jag kommer klingan.
Mm.
โอ้ทุกคน โอ้ยแม่น้ำ เห็นแล้วรู้สึกสบายใจ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปที่มัดเก็บเห็ดวันนี้เนาะแล้วก็ ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามและส่งกำลังใจให้มัดนะคะ คลิปนี้มัดกับลุงลาไปก่อนแล้วเนาะยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ผลงานวันนี้ทุกคนดูเต็มตะกร้าเลย เห็ดเหลือง